อยากบอกเอาไว้ว่า นี่ครับ อ่ะ หลายคนว่ากินพริกปลอมบ่ กินลูกชุบบ่ ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มา มื้อนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย อาจจะมาสายเลยครับ อดบ่ได้ เพิ่งมาจากอุดร ฝนตกแฮงๆ หากะเซาพี่น้อง มื้อนี้ได้เสือมาคือเก่า มาเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมบูเดีย ไต้หวันเด้อ แถบตะวันออกกลาง อเมริกา ฝั่งยุโรป ทั่วเอเชียนะครับ มากินนำกันพี่น้องเด้อ Hello, my friend from all over the world. Today I have beef, fresh one. Okay, let's eat the delicious fresh beef together. Xin chào anh em Việt Nam, đến ăn thịt bò phà nướng chấm ngon với nhau. มาพี่น้อง <laughs> ก่อนกิน ขอหนึ่งโบกใหญ่ๆ มื้อเช้าบ่ได้จวด <laughs> มา อ่ะ ไหนว่าเสียวว่าเดินกลับมาพี่น้อง มาจำจอกจวดกัน มา หู คึดฮอด เมนูมักแซ่บคือเก่า ขออภัยหลายสำหรับคนบ่กินเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ อยากบอกเอาไว้ว่า นี่ครับ อ่ะ หลายคนว่ากินพริกปลอมบ่ กินลูกชุบบ่ งอนหลำ Món ăn yêu thích của tôi. <laughs> เมนูโปรดคือเก่าพี่น้อง My favorite food together. It's the same language, it's the same word. Radish, chili, coriander, parsley, basil, หมากแข้ง <laughs> ภาษาอังกฤษบ่รู้ <laughs> มะเขือพวง แซ่บ เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง I love spicy. I really love it. It's no problem in my stomach. ยอด แดดลมลมตก มืดๆ เลยพี่น้องเด้อ มันค่ำละเนาะ เพิ่งกลับมา ไปฉีดยา ไปฉีดอันเซรั่มใส่ผม เพราะผมไปปลูกผมมา ต้องไป หมอนัดเจอเดือนละครั้ง เพื่อไปเอาเลือดเฮาเราไปฉีดใส่ ปั่นแล้วฉีดใส่ เหมือนให้ยาทางรากผม ครับ มา เผ็ด จะแซ่บ กินไปคุยไป ถามได้ครับพี่น้อง แต่อย่ามาด่ากันครับ ผมบล็อก <laughs> คุณไม่ชอบคุณก็ต้องไม่ต้องมาดู ไม่ใช่ว่าให้เกียรติทุกคนนะครับ ผมให้เกียรติคนดูทุกคน รักทุกคน อยู่เฉยๆเข้ามาด่ากันโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ <laughs> เนาะ กินเพลิน <laughs> มาพี่น้อง <laughs> เนาะ เพลินจนหมดนะ สุดท้ายท้ายสุด <laughs> กินเพลินหลาย ครับ เยี่ยม แซ่บหลาย อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องนะ มื้อหน้าผมมีเด็ดมือแซ่บมือประจำช่องมาเบิ่งให้มากินให้เบิ่งไหมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao, auf Wiedersehen <coughs> ครับ มื้อนี้เงียบ บ๊ายบาย Love you all, love you เวียดนาม บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย